สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครที่เขาได้ทำการแจกฟรีมาในการล็อกอิน ยี่สิบแปด วันในครั้งนี้เนาะก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า อีโวมิลส์วาลคิรี คนนี้นี่เอง บอกเลยเลยว่าน้องตัวใหญ่มากนะครับผมแล้วก็สีสวยมากเช่นเดียวกันเนาะน้องเนี่ยผมผู้ซึ่งมีความสามารถในการตกมุม แล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดน้ำแล้วก็เลือกเปลี่ยนตำแหน่งภายในแถวนะครับผมเป็นตัวละครที่บอกได้เลยว่าเป็น meta ในสมัยเมื่อก่อน meta ใส่วิกนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะเล่น meta ใส่วิกเมื่อก่อนเนาะเราต้องเล่นควบคู่กับน้อง monster อะไรสักหนึ่งอย่างนะครับผมแต่ประเด็นที่น้องตก meta ก็คือน้อง monster แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ค่อยรักดีเท่าไหร่นะครับผมบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดเนาะพอมันไม่ติดปุ๊บเราก็จะเอา combo คอมจอยกับความสามารถของตัวเราไม่ได้ถึงแม้ว่าความสามารถของเรานั้นจะสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับผม นี่แหละจึงเป็นที่มาของ Mills Valkyrie แจกฟรีใน meta นี้เราไปเล่นกันดูดีกว่านะครับผมว่าจะสบประมาทตัวละครแจกฟรีได้ไหม ในเมื่อความสามารถน้องขนาดนี้แล้วเนาะ โอเค let's go เนาะตอนเราในตอนแรกนะครับผมก็มาเจอกับตัวละครแจกฟรีเหมือนกับเราเลยแต่ทำไมเราโหดกว่านะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้โห ตัวละครครบรอบเก้า หุย หุยเดอะก๊อปปี้ หุยทำไมเขาถึงโหดจังเลยอ่ะทำไมเขาเล่นใหญ่อะไรโอ้โหเติมตำนานด้วยโอ้โห มี limited edition ด้วย แล้วก็มีน้อง monster ประจำตัวของน้องด้วย
สอง
อะไรมันจะรักน้องขนาดนั้น รักอะไรกันขนาดนั้นครับคุณ
เสี่ยงดวง
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับผมเมื่อเราได้เล่นเป็นคนแรกเราก็จะ เราก็จะไม่ก่อสร้าง ถ้าเกิดว่าเขาก่อสร้างถ้าเราก่อสร้างแลนด์มาร์คใช่ไหมเมื่อกี้แอบเห็นว่าเขามีโดรนอยู่เดี๋ยวเราจะโดนเมืองผุดก็ได้ ดังนั้นก็อย่าไปทำอย่าไปทำอย่างนั้น อย่าให้เขา ได้ขึ้นชื่อว่าเมืองผุดและเราไม่ชนะ
ตาฉันแล้ว
เออถอยเบอร์สองไปเป็นไงเรา
สอง
นี่แหละคือแผนการอันแยบยลเห็นไหม ว้าว
เสี่ยงดวง
Amazing กด cancel ไปแล้วก็กดมาตรงนี้อีกรอบนึงแล้วก็วนไหมถ้าเกิดเราวนก็ดีเลยโอ้เฮ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเหรอมันจะไม่ผ่าน
เสี่ยงดวง
สุดยอดไหมล่ะ บอกแล้วว่าเขาจะเติมตังแค่ไหน ก็แพ้เรา ที่ทอยคนแรกอยู่ดี เก่งเนาะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เก่งจัง ดีใจอ่ะที่น้องยังเก่งอยู่ ในตาต่อไปนะครับผมมาเจอกับคุณกอฟซ่าเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็เป็นน้อง ไวท์นาเดียนะครับผมตัวละครที่เมืองโคตรจะแพงเลยแต่เขาจะมีสิทธิ์ได้โจมตีเราหรือเปล่านั้นโปรดรอติดตามรับชมตอนต่อไปได้เลยครับ ไอ้นี่เราทอยทอยคนแรกแล้วเหรอ โอเคเลยครับผมผมขออนุญาตทอยสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ และลงตรงนี้นะครับ แล้วก็วนฮัฟ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ติดไม่ได้นะครับถ้าไม่ติดก็คือร้องไห้ <laughs> ล้อเล่น มีเมืองผุดไหม ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเมืองผุดแบบนี้นะครับผมเราก็ จริงๆเราสร้างได้นะแต่ลืม <laughs> เพลินมือไปหน่อยเมื่อกี้ โอเคเราทำการกดสร้างเลยครับ
เสี่ยงดวง
เอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่าแจกเยอะนะครับ แจกมันก็ไม่ได้ใช้ครับ
มาร์ค
เอาวางไป เอาพักน้ำไปครับ แล้วก็บนครับ keyword สำคัญก็คือน้องเลสเนาะแต่ถ้าเกิดว่า กลัวน้องเลสไม่ติดอ่ะก็ใส่น้องเลสทั้งสองอันก็ได้ มันใส่ได้ที่ไหนกัน มันใส่มาได้นะครับ มันใส่มาได้เด้อเออก็กดไปต่อ วันๆจะทำไม่ได้ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยครับผมทำแค่นี้แหละ
มาร์ค
คุณจะต้องการทำไปเยอะกว่านี้ทำไมครับ แค่นี้คุณก็ชนะแล้วเนี่ย เห็นไหม คุณก็วนไปแค่นี้แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ติดนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เคยไม่ติดเลยนะนี่ สมกับเป็นความสามารถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะผลักไปจบเกมไป game over ไป เฮ้ยชนะอีกแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อีกตาหนึ่งน่าจะไม่เล่นคนแรกกันล่ะ คิดว่าเฮ้ยในตาต่อไปนะครับผมมาเจอกับน้อง
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มูนไลท์ น่าจะผิดแล้วล่ะผิดแล้วล่ะน้องลูน่า ที่แปลว่าคนสวยหรือเปล่าก็ได้คนแรกแล้วอ่ะ ก็ต้องลองดูก่อนนะครับผมว่าน้องลูนงลูน่ามีเมืองผุดหรือเปล่า น่าจะมีในตัวน้อง มีลางสังหรณ์แป๊บแป๊บ
สอง
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเกิดว่าเรานั้น ไม่ก่อสร้างแลนด์มาร์คสักอย่าง
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ก่อสร้างไปสองทีแล้วนะ อุ๊ย
สอง
อุ๊ยทำไมการที่น้องเมืองผุดเองอย่างนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
มันทำให้เรานั้น กระตุก เคลื่อนที่แถว เอาละทอยครบแล้วนี่
ฉันแล้ว
เอาสวยแล้วครับผมเราต้องทอยสามนะครับเราต้องทอยขี้
เจ็ด
<gasps> นี่คือเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เรานั้นความสามารถไม่ติด เอาติด
เสี่ยงดวง
<coughs> โอเค แล้วก็ เอ่อผุดตรงนี้ ก่อสร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
ผุดตรงนี้อ่าอ่า ไปตรงนี้แล้วก็กดสามหลังด้วยกุ๊กกุ๊ก วนวนแล้วก็พักอีกพักอีกชอบชอบ
เสี่ยงดวง
ชอบ พักอีกพักอีกครับพักอีกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เออพักอีกอ่ะจบเกม อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
รอได้เป็นคนที่สองอ่ะเดี๋ยวจะเลิกเล่น
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มันได้คนแรกรัวๆเลยอ่ะ เออแล้วเขาก็ไม่มีการวิ่งซะด้วย เฮ้ยเจอแล้วสินะคนที่จะมาปราบเราได
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
้ น้องนักเรียนแลกเปลี่ยนคริส
เป็นคนที่สอง
ขอดูคริสหน่อยน้องคริสนะครับ เอ่อไม่มีอะไรเลย ก็น้องคริสเขาได้เป็นคนแรกไง ถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นคนแรกแล้วเขาทำการก่อสร้างแลนด์มาร์คแถวเนี้ยสักสองที่ขึ้นไปอ่ะแล้วก็ชนะยากแล้ว จริงๆ
สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหมน้องคริส น้องคริสมีเมืองผุดไหมก็ลืม ตั้งน้ำ
สอง
ผัก ชาโลโอเคไม่มีนะครับผมเสียใจด้วยนะน้องคริส ถ้าเกิดว่าน้องคริสไม่ได้เจอเราอ่ะน้องคริสก็จะไม่เติบโตในอนาคต เอ้าทำไมคริสทำอย่างนี้ล่ะคริส คริสเปลี่ยนไป
เสี่ยงดวง
ทำไมคริส ถึงคิดจะก่อสร้างตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> แต่มันไม่ได้เหลือบาดกว่าแรงเรานะครับผม เพราะว่าเราคือน้อง มิลวาลแคลลี่ยังไงแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะกดไป สองครับทำเหมือนเดิมที่ลุงเอาป้ายสีมาก็เพราะว่าเหตุนี้แหละ อ้าวไป สามสั่งเราแล้วก็วน วนแล้วก็ไป
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
กดเก็บด้วยนะครับผม เออเหมือนเสียงจะไม่ไหวแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> เสียงกลับมาเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งน้ำต่อไปถ้าเกิดว่าน้ำเป็นสีชมพูอ่ะมันก็น่าจะเข้ากับตัวน้องหน่อยๆอะเนาะ
เสี่ยงดวง
ชมพูหมดทุกอย่างมันก็เลี่ยนปะเออมันก็เลี่ยนเออประมาณนี้แหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็พอแล้ว ฉีดน้ำไป แต่อย่าลืมนะครับผมตอนสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเราต้อง ผลัก
เสี่ยงดวง
ไปยัง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละ
ตรงนี้เพื่อป้ายสี
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า วาง วางแล้วก็ผลัก แล้วก็วง แล้วก็วง แล้วก็เก็บ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เก็บแล้วก็สร้าง สร้างแล้วก็ผลักต่อ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า สุดท้ายแล้วนะครับผม เราจะมาป้ายสีตรงนี้กัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอา ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วก็ต้องทำอย่างนี้ ลง แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นแผนที่ merge แล้วก็ลงตรงนี้เพื่อทำการป้ายสี
ป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ซึ่ง
ไม่นะ
ติดด้วย เป็นไง ง่ายไหมล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลง
เนี่ย ง่ายกว่าตัวละครแจกฟรีเก้าปีอีกนะครับผม ตัวละครเก้าฟรีนั้นอ่ะ มันหลอกเราให้เราเติม เติมให้ตัวโหดๆ แต่ก็ไม่โหดที่สุด ตัวแจกฟรีโหดที่สุดแล้วนะครับผม อย่าลืมเอาน้องมาเล่นกันด้วยเนาะ เออ ถ้าเกิดว่าใครเจอน้อง วิธีชนะน้องก็คือปล่อยเมาส์นะครับผม ปล่อยจอเนาะ ให้น้องชนะไปนะครับผม เราไม่มีทางต้านทานความโหดของน้อง Mills Valkyrie Evolution ได้นะครับผม บอกไว้เลยเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยดีตรีก็เวลาเกมเศรษฐีนะครับ ไปแล้วครับผม จุ๊บจุ๊บ